สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ข่าวล่ามาแรง สื่อเกาหลีเปิดเผยไทม์ไลน์การคัมแบ็กของสี่สาว BLACKPINK สื่อเกาหลีคาดการกำหนดการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการของ BLACKPINK หลังข่าวการต่อสัญญา เมื่อเร็วๆนี้สื่อของเกาหลีใต้โดยเฉพาะ Sports Seoul ได้ให้ข้อมูลอัปเดตล่าสุด หลังจากการขยายสัญญาของ BLACKPINK กับ YG ตามที่นักข่าวแบอูกึนกล่าวหลังจากข่าวเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ต่อสัญญากับ YG ราคาหุ้นของบริษัทได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ ในกรณีของ YG Entertainment ทางไดชิน Security ได้แสดงการประเมินเชิงบวกโดยระบุว่าการต่อสัญญากับ BLACKPINK คาดว่าจะมีผลกระทบเกินกว่าการเพิ่มขึ้นที่ประมาณการไว้ในตอนแรก แบอูกึนกล่าวต่อว่าสัญญาส่วนตัวของสมาชิกยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจา แต่สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในราคาหุ้นเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการประกาศขยายสัญญาสมาชิกตั้งแต่สองรายขึ้นไป จึงน่าจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม BLACKPINK มีแนวโน้มที่จะพักผ่อนต่อไป คาดว่าจะกลับมาพร้อมกับการเปิดตัวอัลบั้มและการแสดงอย่างเร็วที่สุดในไตรมาสที่สี่ของปีถัดไป ส่งผลให้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการต่อสัญญาของกลุ่ม คาดว่าจะเริ่มจริงจังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน แม้ว่าปัจจุบันสัญญาส่วนบุคคลของสมาชิก BLACKPINK ยังอยู่ระหว่างการหารือ แต่คาดว่าวงจะทำกิจกรรมคัมแบ็กก่อนกำหนด ประมาณไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากตามรายงานข้างต้นเป็นเรื่องจริง ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆ BLACKPINK ทุกคน ที่รอคอยการคัมแบ็กของวงอย่างใจจดใจจ่อหลังต่อสัญญา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ